สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูรุ่งเหมือนเดิมนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักวันทั้ง 7 ใน 1 สัปดาห์ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนพร้อมๆกันได้เลยค่ะ Sunday วันอาทิตย์ สีแดง Monday วันจันทร์ สีเหลือง Tuesday วันอังคาร สีชมพู Wednesday วันพุธ สีเขียว Thursday วันพฤหัสบดี สีส้ม Friday วันศุกร์ สีฟ้า Saturday วันเสาร์ สีม่วง เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบนะคะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทวนกันได้เลยค่ะ 1 สัปดาห์มีอยู่ 7 วัน 1 วันอาทิตย์สีแดง Sunday 2 วันจันทร์สีเหลือง Monday 3 วันอังคารสีชมพู Tuesday 4. วันพุธสีเขียว Wednesday 5. วันพฤหัสบดี สีส้ม Thursday 6. วันศุกร์สีฟ้า Friday 7. วันเสาร์สีม่วง Saturday เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็อย่าลืมไปทวนอีกรอบนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย